สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตนะครับ เช้าวันที่ 4 เมื่อคืนนี้ตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ 4 ทุ่มครึ่ง ถึงตี 1 นะครับ นี่ครับ ข้างหน้านี่คือคันนานะครับ น้ำท่วมคันนาคันแทนาแล้วนะครับ คันนานี่น้ำประมาณครึ่งแข้งช่วงนี้ ตอนนี้เป็น หายไปแล้วนะครับข้าว น้ำล้วนๆเลย ไม่มีข้าวแล้วนะครับ หายไปแล้วนะครับ นี่ครับ ผลงานเมื่อคืนนะครับ 2 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ข้าวไม่เห็นแล้ว รอลุ้นนะครับ คงประมาณ 3 วัน ไม่ตายนะครับ ข้าวไม่ตาย แต่ก็คงจะเหี่ยวแน่นอนนะครับ ปีนี้ดีหน่อยที่หอยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีนกปากห่างมากินแล้ว เหลือไม่เยอะเท่าไหร่หอย รอลุ้นกันอีกนะครับ ถ้ายังไม่หยุดง่ายก็แบบนี้นะครับ น้ำกำลังไหลอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวเป็นยังไงตอนเย็นๆจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไม่เห็นข้าวแล้วนะครับ น้ำประมาณเอวนะครับ ตอนนี้ อยู่ระดับเอวแน่นอนนะครับ ถ้าลงไป ครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ